สวัสดีครับ
พี่ตีเสียงสองอะสกาย
อะไรนะครับ
พี่ตีเสียงสอง
พี่ตีเหรอ ผมดีใจวันนี้พี่ตีมาด้วย
อ่าเห็นไหม
เราก็มานะเราก็มานะมาตามสัญญานะแต่ว่าหนูหนูมองกล้องลูก
สัญญา ได้ครับ
อ่ะพร้อมนะครับ
อ่ะให้พี่ตีเปิดค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นวันนี้มันลดหายลงไปยัง
มีแต่เพิ่มขึ้นครับ
เออเออ
ดูตื่นเต้นกันดีเลยครับ
หมายถึงแฟนๆหรือเรา
ไอ้เราครับ
เรา
ใช่
เนี่ยแง้มที่เด็ดเลยค่ะที่เด็ดวันนี้จะได้ดูอะไรบ้างคะ
ได้ดูพวกเราโชว์สุดพิเศษครับ
เออเออ
ครับก็พวกเราก็ ซุ่มซ้อมเนาะ
ใช่ ก็
มาตั้งแต่มกรา
ครับอืม
เริ่มอะเริ่ม
เริ่มปลายปลายต้นต้นๆอ๋อคุณซ้อมก่อนใช่ใช่
ไม่เริ่มแล้วก็เริ่มเข้าเข้าเพลงประมาณปลายปลายมกราครับแล้วก็
เริ่มเริ่มใช่ใช่ ครับ
พยายาม create โชว์อะไรต่างๆออกมาให้มันเป็นตัวเราแล้วก็ relate กับเราทั้งสองคนมากที่สุดครับ
ใช่ผมว่าจะได้เห็นจะได้เห็นแบบ
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในในโชว์นี้แน่นอนอย่างทั้งภาพลักษณ์ของผมที่ที่เป็นอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าไปเห็นบนเวทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแล้วสกายด้วยเหมือนกันเนี่ยก็จะไม่เคยจะได้แบบจะได้ใช้คำว่าว้าวกับทั้งคู่แล้วกันครับ
หนูหนูจะถอดเสื้อลูก
ไอ้นะครับ
จะถอดเสื้อเหรอคะ
ไม่น่าเชื่อนะครับงานนี้จะถอด
แบบไม่
เอาบอกไม่เคยเห็น
เสื้อ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่โอ้โห
เห็นบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไม่ได้รับงานเลยฝึกซ้อม
ครับไม่ได้รับเลยครับ
ใช่
ต้อง
ตั้งแต่หนึ่งกุมภา
แต่ว่าหลังจากนี้รับนะครับ ยังรับอยู่อีกเยอะเลยครับแบบว่าไม่ไม่ไม่ใช่เลิกรับงานแล้วนะแต่ว่ารับแต่ว่าเราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจต่องานผลงานที่เราจะทำทุกๆงานครับ
อ่า
เอออ่ะให้ให้พูดถึงโชว์คู่ก่อนว่ามันเป็นยังไงความพิเศษ
โห ก็เยอะเนาะโชว์คู่
ผมว่าผมว่า
อืม
ทั้งทั้งมวลมวลโดยรวมของคอนนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าครบรสดีกว่าเราเรามีทั้ง ทั้งแบบ เรียกว่าอะไรเดือดเงี้ยเหรอเรื่องมันมีเยอะครับมันมีหลายมวลหลายมวลแต่ว่าผมผมทำทุกอย่างให้เราสองคนแบบทำทุกอย่างให้มันแบบ ให้กลมกล่อมที่สุดแล้วกันครับ ถ้าถ้ามันจะเป็นเหลี่ยมสำหรับใครบางคนก็แบบเขาขออภัยด้วย แต่ว่าจะทำให้มันกลมกล่อมที่สุด
อ่า สกายเป็นไงบ้างโชว์คู่ของเรากันนานี้
ก็ดีนะครับโชว์คู่เราก็ ซ้อมกันแบบว่าเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่ทั้ง เรื่องของการ perform ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆก็ อะไรที่ ไม่เคยทำได้มาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม
ใช่ผมว่า เพราะว่า
จะแสดงแล้ว
เพราะว่าแค่รันมาก็แบบแค่เปิดเพลงแรกมาก็แบบเฮ้ย นี่เราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยใช่แบบว่าปกติไม่เคยทำอะไรขนาดนี้ใช่ครับ
คือ ครับ จริงๆเราเรามาเก็บตัวที่ยูเนียนตั้งแต่วันที่สิบสาม
ครับ
ใช้คำว่าเก็บตัวเลย
เก็บตัว
นางงามเหรอลูกหรือไง
นอนนอนนอนนี่เลย
ดูเป็นนักกีฬาดีดูเป็นนักกีฬาดี
ถ้าเก็บตัวนี่คือมา run through หรือว่ามาจัดของข้างหน้าตู้กด
อ๋อไม่ใช่
<laughs> มาซ้อมครับมาซ้อมทำความคุ้นชินกับสถานที่
มาซ้อมครับมาซ้อมครับ ครับ
อะไรอย่าง part โชว์เดี่ยวอ่ะของแต่ละคนยังไงคะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวก็
ไม่บอกดีกว่าแต่ว่าเรียกว่า ทุกคนจะได้รอยยิ้มหรือว่าได้อะไรกลับไปแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะแล้วเราได้เห็นของกันและกันไหมโชว์อะ
ใช่นะครับ
อ่าโชว์เดี่ยว
โชว์เดี่ยวของแต่ละกัน
เราดูกันเองแล้วครับใช่เราดูกันเองแล้วแต่ว่าวันจริงน่าจะ
เห็นครับ ใช่
อยู่หลังเวทีไม่ได้ดูครับ
ครับ
ให้
ใช่
ก็นั่งดูนั่งดูกันแล้วก็
ให้ให้
spoil กันเองเฮ้ยดีมากเลยโอ้โห
ใช่
ให้ให้คะแนนกันยังไงให้คะแนนกันยังไง
อ่ะคุณสกายดูของนานี้แล้วว่าดียังไง
เฮ้ย
ลองนิยามมานิยาม
โอ้ย
บ้าจะอวยตอนนี้เหรอมาสิอ่ะ
เป็นพี่พี่สุดหล่อแล้วกันนะ
เออ
โชว์เดียวนะโชว์เดียว
เออ
เออโอ้ยคุณเป็นพี่เลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
เออ
วันนี้ผมเอาร่างทองสุดๆมาเลยอ่ะ
อื ม
ใช่
จริงเหรอ
แล้วหลังจากนี้หมดแล้วนะครับ
แต่หลังจากนี้เราออกงานแล้วเราต้องมีร่างทองอีกดิ
ได้ครับเดี๋ยวพักหนึ่งวันแต่ของคุณสกายนี้ผมเรียกว่า ทุกคนจะ
จะ
คือจะยิ้มแบบโอ้โหแบบคือทุกอย่างมันแบบ อยากอยากให้ดูของสกาย
อ่ะงั้นสามคำของโชว์สกายเป็นไงที่เราดูว่าอืม
อุ้ยพูดไม่เก่งครับแต่ว่า
โห
มันมันปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยเออมันปุ้งปุ้งออกมา
อ่ามันพุ่งพุ่งพุ่งอ่า
พุ่งพุ่งพุ่ง
ใช่
พุ่งนี่คืออะไรอุณหภูมิ
ใจเต้นใจเต้นใช่
อ๋อ
ใจเต้นเพราะว่าโชว์หรือว่าเพราะสกาย
อากาศ
ทั้งหมดเลย
สกายให้สามคำกับโชว์นานี้
ให้สามคำกับโชว์นานี้เหรอครับ อึ้งทึ่งเสียว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเสียวอะไรจะเสียวก่อน
อะไรนะครับ
ทำไม
อะไรจะเสียวก่อน
ทำไมเรานิยามคำว่าให้คำว่าเสียงของเขาเพราะมัน
เนี่ยเห็นไหม
ต้องไปดูในโชว์
มันมีตรงไหนที่แบบว่าต้องจับตาดู
ต้องไปดูในโชว์ว่ามันจะมีความหวาดเสียวบางอย่าง
อ่านาลีขึ้นสกัดขึ้นสลิง
โหยมาเลยไหมหรือว่าแบบ
ไม่มีครับไม่มีสลิง
กลัวความสูงกลัวความสูง เออ
แต่ว่าวันคือจะบอกว่าวันวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะมีความเซอร์ไพรส์ที่แตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันไปใช่แตกต่างกันไป
ครับ
อยากมาเก็บตัวสองวันแล้วเป็นยังไงบ้างคุณชินกับเวทีสถานที่หรือยัง
แอร์เย็นดีครับ
นอกจากแอร์แล้ว
ชินชินครับก็พวกเราก็พยายามแบบสำรวจพื้นที่ ให้ครบทุกที่
ครับ
เหมือนหมาเลยเนาะพูดไปพูดมา
ไม่ดูเลยจะได้
ดู
คุ้นเคย
เอออย่างอย่างอย่างเรื่องร้องเรื่องเต้นกล้ามเนื้อจำเลยใช่ไหม
โอ้
อะไรนะครับ
เรื่องร้องเรื่องเต้นนี่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจำเลยใช่ไหม
คาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ไหม
พยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุดอ่
อ่า
ครับ
า
เพราะว่าก็เกือบเกือบยี่สิบเพลง
ถูก
อ่า
อ่า
พูดได้ปะเนี่ย
ได้แล้ว
พูดไปแล้ว
ลายเต้นใครลายเต้นมันครับ
อ้าว
อ่า
ใช่
ไม่มีประสานกันเลยเหรอ
อ่ะแต่ว่าถ้าคนคาดหวังนะคาดหวังว่าลายเต้นต้องพร้อมกัน
เออ
คาดหวังได้เสมอ
คาดหวังได้แต่ว่า
ได้ตลอด
แต่ว่า
แต่ ผลลัพธ์อะ
คือ มันมันคนคนเรามันร่างกาย body ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างนี้ใช่จะไม่ไม่มีอะไรไม่ดี
อ่า อ่า
แต่ว่าคนดูคือต้องจับตาเลยห้ามกระพริบตาเพราะว่า
ครับ
ควรดูครับควรดู
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอน
ถ้าอย่างเรื่องร้องอะเรื่องร้องยังไงเรื่องร้อง
เรื่องร้องต้องร้องเพลงเดียวกันครับใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีเพลงคู่ด้วย
มีพูดด้วย
ใช่นะครับ
ครับ
เออ
อ่ะ part talk บ้าง part talk จะมีแบบ shot feel การไฟฟ้าต้องมาไหมคะเออ
ครับชอบ feel การไฟฟ้า
หมายถึงว่า แบบ
shot feel แบบ
มันทอกันเวลาทอกันเวลาเมาส์กันบนเวทีน่ะ
แรงแรง ใช่
ครับ
ไม่ไม่พวกเรา support กันครับ
support กัน
support กัน
ช่วยเหลือกัน
อืม
จริงๆกังวลกับการเรื่องพูดนะเพราะเมื่อกี้นานี้บอกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่ตีก็รู้
อ่าใช่
อ่า
มันต้องมีเรื่องอะไรที่มาเล่ามาวันนี้
แต่ แต่ถ้าอยู่สองคนก็คิดว่าน่าจะพึ่งพากันได้อยู่
อ่าต้องช่วยเหลือกันคนมาตั้งเยอะอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็สี่พันคนที่มาก็ช่วยกันพูดได้นะครับ
อ๋อพูดกับเราเหรอ
ขึ้นมาพูดหน่อย
แต่ว่า เอฟ ซี มาเยอะมากเลยเมื่อกี้พี่เห็นแบบเป็นพอ
ผมยังยังไม่เห็นเลยอ่ะเขาไม่ออกไปดู
เนี่ยเนี่ยถ่ายมาให้ดูไม่ใช่แต่มาเยอะจริงมาเยอะจริงเออเออ
ยัง ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นตื่นเต้นตื่น
ตื่นเต้นไหม
ตื่น
เต้น
เออตื่นเต้นที่บอกว่าตื่นเต้นนี่
เต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ใช่ ก็คือคุยคุยกับพี่ทีมงานว่าแบบ จริงๆอีกนิดนึงก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวแล้วล่ะ
ใช
อ่า
่
ใช่เพราะจริงๆรอบนี้มันเรียกว่าเป็น fan con เนาะ
อ่า
ครับ
มันเป็นเหมือน fan meeting ผสมคอนเสิร์ต
เรารู้สึกยังไง
อ่ะอย่างพอมันโซเอาอย่างเงี้ยคิดว่าคอนเสิร์ตมันจะมีไหม
ครับ
โอ้เอาไม่รู้เลยครับแต่ว่าขอให้จบสองวันนี้ก่อน
เอา
ใช่ครับ
เอาชีวิตรอดจาก fan con ก่อน
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้ารอดนี่คือมีแน่
โห
ดูอนาคตต่อไป
เอาพี่ถามถึงตุ๊กตาสองตัว
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ตุ๊กตาน้อง
ตุ๊กตาพวงกุญแจ
ไอ้ที่เป็น
น้องสมายน้องนี
ใช่ไหม
ที่เด้งๆอยู่เออเป็นยังไงบ้างมัดคอตของเรา
โอน่า เท่ดีครับผมชอบผมชอบ
อ่ะที่มาของเราก็อาศัย
อ่ะ ตัวตัวตัวของเรา
งานนี้
อ่ะให้คุณสกายก่อนได้ให้คุณสกายก่อน
มายังไง อาสกายก่อน ตัวของสกายมายังไงนะ
อีกแล้ว ครับก็ชื่อชื่อสมายครับก็อยากให้แบบว่าเป็นรอยยิ้มของทุกคนครับแล้วก็ พยายามจะออกแบบมาให้มันแบบว่า มีความแบบเหมือนหลุด คิว ซี อ่ะจะแบบไม่ไม่ perfect ไปทุกอย่างครับก้อนเมฆมันก็จะมีรอยแล้วก็ ครึ่งหน้ามันก็จะแบบมีหน้าตอนเช้าหน้าตอนกลางคืน หน้าตอนเช้าก็อารมณ์ดีกลางคืนก็อารมณ์บอดจอยก็แบบ
บอจอย
ให้เหมือนแบบอารมณ์ของเราที่แบบ
ครับ
ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาเป็นคนคนหนึ่ง
ไม่ perfect แต่น่ารัก
ตลอดครับ
หล่อ อ่ะของอันนี้ชื่อว่า
น้องนีออนน่าครับ
มายังไงชื่อนี้
ผมไม่
น่าสงสัยมาก
แค่ชอบชอบ คือคือนีออนน่าจะมีความหมายแบบมีนุ่มนวลหรือเท่หรืออะไรเงี้ยคือจะแบบมันให้ความหมายแบบปนปนกันผมก็รู้สึกว่าก็ดึงออกมาจากความเป็นตัวเองก็คือชอบอ่าแล้วก็มีความสีชมพูก็กับความเท่สีดำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพวกอ c เซสซอรี่ผมเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่เยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
โซ่มีโซ่คล้อง
ใช่ใช่มีโซ่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องจะตาดูง่วงๆหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าตาผมอะจริงๆผมไม่ได้ง่วงนะตาผมมันเป็นคนง่วงอยู่แล้วโดยปกติใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละคือผมก็ออกแบบจากตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือเน้นเท่เลยครับไม่ได้อะไรเลย
อืม
ใช่
ตอนตอนออกแบบเสร็จแล้วเขาอุทานมาว่าอุ้ย bad bad พี่ผมชอบแล้ว
แม้แต่สีดำแต่ว่าชมพู
ครับ
เออ
หวาน
เป็นไงบ้างพอของออกมามันโซเอาเกือบทุกอัน
ตัวเอาใช่
อะไรนะครับ
ของมันขายหมดเกลี้ยง
หมดแล้วเหรอ
จริงเหรอครับ
เขาจองกันเยอะมากเลยเราจะ
หมดแล้ว
โอ้โห
ฝากบอกคนที่เขา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ต้องขอบคุณ
เออใช่
อ่าครับ
เออ
ขอบคุณมาก
ทั้งขอบคุณเรื่องที่บัตรโซเอาสองรอบแล้วก็ ขอบคุณที่สนับสนุน
มาเช่นได้ครับ
merchandise ของค่ายเราด้วยครับ
ครับ
อืม
ครับผม
เรารู้สึกไงว่ารู้สึกว่าไอ้คนสวยดีไม่นานสกาย-นานิมันทำให้เรามีวันเนี้ยประสบความสำเร็จทุกอย่าง
เออ วันนี้ไหมเออ
ผมเชื่อวิทยาศาสตร์ครับ
อ่า
เออ
นั่นนี่อันนั้นนี่นั่นนี่หันขวับเลยนะเมื่อกี้เชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะ
ข้อมือยังมีอยู่ไหมข้อมืออยู่วิทยาศาสตร์ข้อมือยังมีอยู่ไหมอุ้ย เออ
อ่า
อันนี้ไม่ต้องมาห้อยมาแล้วลูกเก็บไม่ทัน
ไม่มีเนี่ย
รู้สึกไงเพราะว่าเราก็เป็นต้นตำรับในเรื่องด้ายแดง
ก็สลด
หลายคู่
ต้นตำรับ
หลายคู่เพื่อนซีก็ไป สายมูตามเราคิดว่าเราจะมามูทางด้านนี้ไหมคนที่ตามไปมูแต่ละคู่เนี่ย
ครับ หมายถึงว่ายังไงนะครับ
เราเราเป็นเราเป็นต้นแบบในการ
อ๋อ
เรา
เราไม่ทำปล่อยให้เพื่อน
หลายหลายคนทำตามเราไงคู่เราไง
เออ อะอย่างอย่างเพิร์ธอย่างเงี้ยก็ไปมา
อ่า
อ๋อก็ก็
เอ็นยูเนียนก็มีอ่า
ก็
ดีแล้วครับเหมือนเราเหมือนเดินทางสายบุญด้วยกันอะไรเงี้
ใช่
เอ
ยครับใช่
อ
เหมือนเราไปทำเราเหมือนแบ่งแบ่งสิ่งดีๆให้ทุกคนได้ไปทำแบบเข้าวัด
ใช่
เออ
เข้าวาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าใครทำแล้วดีก็ก็ดีครับ
ใช่
ดีใจด้วยครับทุกคน
อ่ะแล้ว ที่คนถามวาเลนไทน์อะค่ะเมื่อวัน
ครับ
ครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์ทำอะไรกันคะ
เออเป็นไงบ้างกับการทูเสร็จแล้วเรายังไง
อยู่ที่นี่แหละครับ
อยู่ที่นี่ครับ
เอาเมื่อวานไง
มันไม่มี moment
ก็ run run เสร็จก็เที่ยงคืนแล้วครับคุณพี่
วันวันอะไร อ่า
อ๋อหมดวันพอดีเหรอ
เออ
หมุนบารมีเอาบารมีไปนอนดีกว่าครับ
เราเรารู้ไหมว่าเมื่อวานคือแบบวาเลนไทน์มันต้องมีแบบเอาเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าของขวัญใดๆมีฟินไหมน่ะวาเลนไทน์น่ะ
ครับ อะไรนะมี
มีฟิน
ฟิล์ม
มันใช่เออเราฉลองมิตรภาพเป็นไงสองคนไงวันเลนไทน์
มิตรภาพกับเพื่อนๆไง
พวกผม
อ่ะเออ
ก็คอนเสิร์ตนั่นแหละเนาะ
ว่าเมื่อคืน ใช่ฉลองไปห้องแต่ไม่พวกเมื่อคืนพวกผมก็ไปนั่งคุยกันที่ห้องคือถึงห้องก็หมดแรงก็ไปนั่งคุยกัน
เรามาคุยเดี๋ยวนะไปนอน
wrap up wrap up ก่อนที่มาปลุกปลุกพลังใจกันหน่อย
ไปนั่งแบบ เออใช่แบบให้กำลังใจกันนั่งกินข้าวกันแล้วก็ให้กำลังใจ
ยังไงบ้างพี่ขอขอเล่าให้ยังไงบ้างคุยกันแล้วอุ้ย
ก็แค่แบบแบบเอ้ย
คุยภาพรวมเนาะ
ใช่แบบพรุ่งนี้เราเต็มที่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราวันนี้เราอย่างนี้อย่างนี้นะอะไร
เอ้ยเป็นไง เออ
อ่า
เงี้ยครับก็
อ่าแบบเอ้ยเมื่อวานเอ้ยเออเมื่อกี้ run through
เออตรงนี้เดี๋ยวเรา อ่าอะไร
พี่ถายิ้มแล้วพี่ถายิ้มแล้วโอ้
อ่าอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
พี่ถามมาดูเลย
อยากมานะคุณรันทูเลยเหรอ
ต้องดูครับ
พี่ถามาดูมาดูครับ
ต้องดู
ต้องดูครับ
แล้วทำไมเขามีติ๊กมาติ๊กถูกป่ะอันนี้ได้อันนี้ต้องเพิ่มนิดนึงเขา
เออไม่ได้
อาจจะติ๊กผิดเยอะกว่าติ๊กถูก
มีมั้ย มันไม่กดดันหรอพอพี่ถามมานั่งดู run through เรามัน
เออ
ไม่กดดันครับต้องทำให้ดีครับ
อ่
ใช่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดน
า
เอ้ยเดี๋ยวไม่มีอะไรครับ
ไม่คือคือคือพี่ถาเขาก็แบบว่ามามาดูหลายรอบ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็แบบมี run เรียกว่า run run แห้งที่ที่ตึกไปแล้วรอบนึง
แห้ง ครับ อืม
แล้วนี้มาสถานที่จริงก็มี run อีกรอบนึงเพื่อให้ดูภาพรวมของโชว์
ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่อวยพรไหมหรือว่าเขามีฝากฝังอะไรไหม
เขาก็
ให้เราเต็มที่แหละให้เราเต็มที่ให้เราเต็มที่
ใช่เขาก็แบบเชื่อเชื่อว่าพวกเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ถาครับ
แล้วเราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ใช่ไหม
เชื่อครับตอนนี้ต้องเชื่อแล้วครับไม่เชื่อเพราะไม่ได้แล้วครับจะขึ้นแล้ว
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นเต้นครับ
เอา
แต่ก็เต็มที่เต็มที่
ใช่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้าง
เอาขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนของที่ตัวเอาทั้งสองใบสอง
อ่าบางคนก็ดู
อ่ะเชิญก่อนครับ
รอบ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้การ support สกายกับนานินะครับก็พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังที่เดินทางมาไกลแล้วก็ตั้งใจมาดูนะครับใช่นี่วันนี้พูดเก่ง
อ่ะพี่บอกพูด
เอา
น้อยเอาวันนี้นั่นนี่ไม่กิน
หน่อย
ครับ
อ่ะลองลองลองไปกอภาพ เวลาสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ
อ่า
ผมว่าเอาจริงเขาพูดเยอะกว่าผมตลอด
เออ
สกาย
เอาสกายขอบคุณ
รอ
สกายขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับการตอบรับ
ครับ
ของ สกาย-นานิ
ครับ
FRIENOMENON FANCON นะครับก็พวกเราดีใจมากๆที่ ทุกคนเอ่อพร้อม support เรานะครับแล้วก็พวกเราก็พยายามจะทำทุกอย่าง ให้เต็มที่รายละเอียดอะไรที่แบบว่าใส่ไปแล้วดีพวกเราก็
ทำ
พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้
คืออันนี้ได้เป็น วันสองวันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นวันที่ผมใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้วผม
จี้
จริงครับคือแบบฮึบแบบผมหลอกตัวเองว่าแบบ
เออ
มามาเนี่ยคือ
เออ
ใช่ครับมา
หลอกยังไงหลอกยังไง
เราแบบว่าแบบ
เราเป็นนักแสดงไงเราเป็นนักแสดง
เออใช่เหมือนเราเอาใครไม่รู้มาเข้าสิงแบบเป็น
แล้วตอนนี้ใครเข้าสิงอยู่ครับ
ต้องต้องใช้พลังแบบเป็นเดอะฮักหรือยักษ์อะไรที่เข้ามาสู่ร่างกายเพื่อให้มันแบบ บูสต์ตลอดอะไรเงี้ย แต่เราดูเลยเดี๋ยวอยู่บนเวทีผมจะดีดให้ได้
อ่า โอเคขอบคุณครับ
อ๋อครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ครับ สำหรับใครที่ ไม่สามารถกุมตั๋วมาดูพวกเราดูสด
กด
เอ้า
กดบัตรก็ได้
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ใครไม่ได้มาดูสดไงไม่ได้กุมตั๋ว ไม่ได้มีบัตรอยู่ในมือ
เออ
เออก็สามารถดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยครับผม
ใช่ครับ
ยกเว้นเอเลี่ยนดูไม่ได้
ได้ที่ไหนยังไงคะ
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมซื้อได้ตลอดเวลา
ครับ เริ่มเวลาสามโมงดูเข้าไปดูได้เลยครับพวกเราโชว์ตรงนี้แหละตรง
ครับ อ้าวเฮ้ย
ไม่ไป
แต่เราสุดท้ายยืนยันว่าเราอยู่บนเวทีแน่นอนสองคน
ได้ครับ
อยู่บนเวทีแต่ว่าจะเดินมาหรือจะลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert ก่อนค่ะเด็กๆเอามองมองมองกล้องกลางเดี๋ยวถ่ายภาพเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถ่ายภาพก่อนค่ะเอา insert ก่อนเนาะ อ่ะตรงไอ้ที่มีไฟเหรอลูก อ่ะ insert นะคะช่องวันนะคะ
ทางไหนก่อนดีครับ
ไฟที่มีไฟที่มีไฟ ตรงกลางไฟไฟ
เราต้องหัวแล้วแหละ
ได้ไหมช่องวันได้ไหม